โรงเรียนบ้านโคกแปะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน อำนวยการสอนโดยผู้อำนวยการศิริลักษณ์แสนตรง และแบ่งการบริหารงานในโรงเรียนเป็น ห้า ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณและแผน ฝ่ายบริหารบุคคล ฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายกิจการนักเรียน ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรมตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้ทราบดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกแปะ มีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม ภายในบริเวณโรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น มีลานคุณธรรมสำหรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนบ้านโคกแปะ เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาคุณธรรมให้เกิดแก่นักเรียน โดยดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ร่วมกับผู้ปกครองและนักเรียน เกิดเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ได้แก่ รับผิดชอบ มีวินัย ใฝ่พอเพียง และได้จัดโครงการเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ ดำเนินการประเมินโครงการ นำผลมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเป็นการพัฒนาคุณธรรมอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านโคกแปะ สร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ระหว่างโรงเรียนบ้านโคกแปะ และโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ได้สร้างเครือข่ายร่วมกับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น เพื่อพัฒนาคุณธรรมให้เกิดแก่นักเรียน โรงเรียนบ้านโคกแปะ ได้รับรางวัลที่เป็นการแสดงถึงความสำเร็จตามคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยโรงเรียนได้รับรางวัล เด็กไทยสุขภาพดี ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภูมิภาค และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์ครอบครัวพอเพียง ลำดับที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ในระดับประเทศ ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นางศิริลักษณ์แสนตรง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกแปะ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนบ้านโคกแปะ โดยมีนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดแก่นักเรียน ภายใต้แนวคิด โคกแปะเปี่ยมคุณธรรมด้วย Pearl Model ดำเนินการบริหารโรงเรียนบ้านโคกแปะ โดยมีกระบวนการบริหารที่เป็นระบบ จัดทำโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม กำหนดแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรมอย่างชัดเจน แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพฐโรงเรียนบ้านโคกแปะ ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนา ยกย่องเชิดชูเกียรติครูและนักเรียนแกนนำคุณธรรม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การครองตน ครองคน ครองงาน นางศิริลักษณ์แสนตรง ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติสูงสุดระดับชาติ โดยได้รับรางวัล ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น รางวัลหมื่นครุชนคนคุณธรรม และรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโคกแปะ มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโคกแปะเป็นอย่างดี โดยครูผู้สอนได้สร้างนวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรมนักเรียนในแต่ละระดับชั้น รวมทั้งได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรมแก่นักเรียน นอกจากนี้ได้จัดทำสื่อการเรียนรู้โดยร่วมกับสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกแปะ จัดทำภาพยนตร์สั้นคุณธรรมเรื่องความดีที่ชนะ เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ด้านคุณธรรมให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการสร้างเครือข่ายคุณธรรม ผ่านการจัดกิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านโคกแปะ มีความประพฤติและการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลครูดีเด่น ระดับจังหวัดจำนวน สอง ราย และระดับเขตพื้นที่จำนวน สิบสี่ ราย ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกแปะ มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผ่านการจัดทำโครงงานคุณธรรม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับโรงเรียน ในกิจกรรมนำเสนอโครงงานหน้าเสาธง โดยนักเรียนทุกระดับชั้นสามารถดำเนินการแก้ไขและพัฒนาคุณธรรมของตนเอง มีครูประจำชั้นเป็นครูที่ปรึกษาในการจัดทำโครงงาน ติดตาม กำกับ ดูแล และประเมินผลนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกแปะสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ จัดตั้งกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม รุ่นพี่ขยายผลการทำโครงงานคุณธรรมของชั้นเรียนตนเอง ให้แก่รุ่นน้องห้องเรียนอื่นๆ ส่งผลให้นักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มสูงขึ้น โดยการประเมินผลของคณะครูพบว่า บริเวณโรงเรียนสะอาด ไม่มีขยะ อันเนื่องจากนักเรียนรับผิดชอบในการกระทำของตนเอง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ทรงผมสะอาด เรียบร้อย แต่งกายถูกต้องตามระเบียบ มาโรงเรียนตรงเวลา และร่วมด้วยช่วยกันในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และพบว่ายอดเงินออมจากกิจกรรมธนาคารโรงเรียนเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือน โดยพบว่าเป็นผลจากการลงมือปฏิบัติโครงงานคุณธรรมของนักเรียนในแต่ละชั้นเรียน นักเรียนได้ฝึกการทำงานเป็นทีม รู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ